ลืมบอกให้เอาท่อนั่นมานำ
ครับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้สถานีถ่าน จุดเตานะครับ สถานีถ่านจุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ ควันออกอย่างดีครับ แต่เมื่อคืนฝนตกนะครับ นี่ตอนเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับหกโมงเช้า ตื่นมาเบิ่งเตาถ่านนะครับบ่มีควันออกเลยครับ สถานีถ่านก็เลย จุดอีกรอบนึงนะครับ การจุดอีกรอบนึงของสถานีถ่านก็บ่ยากครับก็แค่ใส่ วิธีเดิมๆของสถานีถ่านนะครับ คือใส่พัดลมนะครับ กับแบตเตอรี่นะครับ เป็นพัดลมน้อย ตอนนี้ก็มารอลุ้นเบิ่งนะครับว่า สิติดให้บ่นะครับ เมื่อคืนน่าจะเกิดจากฝนตกแล้วมันดูดความชื้นเข้าไปไฟ แล้วบ่มีลมเข้านะครับบ่มีลมเข้าเตา เลยเฮ็ดให้ไฟบ่ลุกลาม เข้าหากันเนาะครับ ตอนนี้ก็ใส่พัดลมซอยอยู่นะครับ ครับท่านใดที่จุดเตาถ่านสไตล์นี้ครับเตาถ่านเตาดินโบราณนะครับ ก็สามารถเอาพัดลมกับแบตเตอรี่มาใส่ประยุกต์ได้นะครับ บ่ต้องไปนั่งพัดให้มันเมื่อยนะครับอันนี้ก็ บ่ต่างจากเฮาจุด เที่ยแรกหรอกครับ แค่ว่ามันบ่ติด ตอนเมื่อคืนก็มาจุดใหม่ตอนเช้าเนาะครับ การแก้ปัญหาก็มีแค่พัดลมแล้วก็ไม้นะครับไม้ไม้ยาวๆไม้ ไม้ไผ่นะครับทั่งเข้าไปนะครับถ้ามันบ่หักลงมานะครับ ทั่งแหย่เข้าไปในรูที่เฮาจุดนะครับ ไม้มันจะพังลงมาหากันแล้วก็ จะลามหากัน เป็นไฟ แล่นหากันตามปกตินะครับ แต่มื้อนี้ลมอาจจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ตื่นเช้ามา ลมตีกลับนะครับ ครับจุดแต่ละเที่ยก็บ่ได้ดังใจเสมอไปนะครับ มีติดแหน่บ่ติดแหน่ครับ แต่มื้อนี้บ่ติดก็เลย เอามาให้เบิ่งนะครับว่า เฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะ พอดีมื้อนี้ลมย้อนมาจากทิศตะวันออกก็เลยต้องตั้งปล่องอากาศ เพื่อให้ลมลอยสูงขึ้นนะบ่ให้อากาศมันทางเข้ารูนะครับ เป็นวิธีง่ายๆบ้านๆเฮานะครับ เตาตัวนี้เป็นเตาขนาดใหญ่นะครับ ของสถานีถ่าน ควันกำลังเริ่มออกแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า จะติดง่ายบ่ คลิปของสถานีถ่านจะสั้นๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับห้านาทีอย่างมากนะครับ ก็เฮ็ดให้เบิ่งตามวิธีบ้านๆนะครับบ่ค่อยได้ตัดต่อนะครับ สิมานำ บอกวิธีการแก้ปัญหานิดๆน้อยๆไปนะครับ สำหรับผู้ที่เฮ็ดเตาถ่านก็ สนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ แก้ปัญหาอาจจะใกล้เคียง หรือบ่ถูกต้องก็แค่ใกล้เคียงกันก็ยังมาประยุกต์เอานะครับ
นี่อาการอาการ อันนี้ ของผมก็คือกันครับ
ครับตามที่ใส่พัดลมมาเนาะครับตอนนี้ ประมาณเกือบสิบห้านาทีแล้วครับ ที่สถานีถ่าน จุดมานะครับ ควันเริ่มออกหลายแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะออกหลายกว่านี้เนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาที่มันดับและจุดใหม่เนาะครับ สาเหตุเพราะเกิดจากฝนตกเนาะครับ อ่าน่าจะติดแล้วครับผมมื้อนี้สถานีถ่านพาเบิ่ง เตาถ่านแต่เพียงเท่านี้ครับครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ